คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรักความรู้สึก จากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง มาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ใจของเขาเนี่ย มันรับคุณเข้าไปเต็มหัวใจแล้วนะ เออ นะคะ เขาปฏิเสธไม่ได้ว่ารักคุณเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่ารักเธอ ชื่อเพลงก็มา ไม่รู้ใครทันหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ นะคะ แบบทั้งใจเขาเนี่ยมีให้คุณคนเดียวนะคะ อีกในหนึ่งในบางกรณีถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันไปเนาะ ตอนนี้เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังจะยอมรับเขาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าคุณจะไม่ยอมรับเขา เขาก็ยอมรับนะ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจ เพราะเขารู้ว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีต่อใจคุณจริงๆ ในวันวานนะคะ อันนี้เคสทางเหินเนาะ You are the only one that I wanna wake up with every single morning เขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะตื่นตอนเช้าด้วยกันทุกๆเช้านะคะ เขาน่ะนะคะ ยังคง คิดถึงคุณนะ แล้วก็ตอนเนี้ยนะคะ ถ้าคุณกำลังทำอะไร ตามใจฝันหรือในสิ่งที่คุณชอบอะ แล้วเขาได้มองเห็นอะเขารู้สึกว่า เขาแอบเป็นกำลังใจให้คุณ เขาเชียร์คุณอยู่ในที่ไกลๆ แล้วคุณดูมีเสน่ห์มากๆนะ เวลาที่คุณแบบทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบ แล้วคุณแบบลุ่มหลง หรือมี passion ไปกับสิ่งนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันอาจจะในสายตาของคนอื่น มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่คุณแบบ ทำไมอ่ะ ฉันชอบอย่างนี้ฉันอินกับสิ่งเนี้ยนะคะในความที่คุณทำในสิ่งที่คุณชอบอ่ะ เวลาที่เขามองอ่ะ เขารู้สึกคุณมีเสน่ห์มากนะ กับการที่คุณมี passion กับสิ่งนั้น ไม่รู้อะไร เช่น ช่วงนี้คุณอาจจะ โอ๊ย ปั้นคอนเทนต์แบบด้วยความแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำสุดฤทธิ์สุดพลัง หรือคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำขนมอะไรเงี้ย ที่เป็นจากงานอดิเรกกลายเป็นสิ่งที่คุณแบบชอบจริงๆ แล้วก็อยากจะต่อยอดเป็นอาชีพ อ่า เอาสิ่งที่คุณรักอย่างเงี้ยค่ะ ไปเป็นอาชีพหรือ อ่ะ ชอบดูไพ่ อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี passion กับการดูไพ่ ดูดวง แล้วคุณก็แบบอยากจะมาปั้นตัวเอง สร้างตัวเองในการเป็น เอ่อ เอ่อ หมอดู fortune teller หรือว่า content creator แล้วคุณกำลังมี passion ไปกับสิ่งนั้นอ่ะ เขารู้สึกว่าทำไปเลย ถ้าเป็นสิ่งที่คุณคุณชอบ เหมือนเขาเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ด้วยนะคะ ทำฝันของคุณที่เป็นจริงขึ้นมา แล้วไม่ต้องไปสนใจใครเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะขนาดเขาเขายังเชื่อเลยว่าคุณอ่ะจะทำได้ดี ฉะนั้นคุณเชื่อมั่นในตัวเองด้วย มันมีมันมีอารมณ์นี้ด้วยนะนะคะ ไม่รู้ใครบางคนนะคะ อาจจะมีแบบความไม่มั่นใจในตัวเองอะไรบางอย่างเหมือนกันในการที่แบบฉันจะทำสิ่งนี้ที่ชอบแต่ว่าฉันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนบอกเขาทำเลย เป็นกำลังใจให้เฝ้ามองอยู่นะคะ I miss you เขาบอกเขาคิดถึงคุณ นะคะ ถ้าไม่ได้ไกลเพิ่งเจอไม่นานก็คิดถึงแหละ จะห่างกันนานหรือไม่นานก็คือ ตอนไหนก็คิดถึงหรือก็คิดแต่เรื่องคุณเอออย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะ เขาน่ะนะคะ ไม่เคยเอาหัวใจหรือความรู้สึก ออกจากคุณได้เลยนะ ถึงแม้บางคนเนี่ยตอนนี้มันอาจจะมีความไกล อาจจะด้วยระยะทางหรือความรู้สึก แต่ใจเขาไม่สามารถถอนออกจากคุณได้นะคะ แต่เขาก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าคุณน่ะต่างหากล่ะ ที่จะไปสนใจในการทำสิ่งอื่น หรือแม้กระทั่งคนอื่น จนเอาใจเนี่ยออกห่างจากเขานะคะ แล้วตอนนี้มันมีฟีลลิ่งเหมือนกันค่ะว่าเขาเนี่ยอยากจะลากคุณมา จูงมือมาแบบ พากันไปไหนก็ได้ในที่ไกลๆที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใคร ตามลำพังสองต่อสองอาจจะอยากไปพักผ่อนหรือบางคนที่มีเรื่องต้องคุยต้องเคลียร์กัน ก็อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ใช้เวลาเป็นการส่วนตัว ในที่ที่แบบส่วนตัวจริงๆนะคะ If it's meant to be, it will be. Baby, just let it be. เขาบอกว่าที่รักถ้ามันจะใช่ มันถึงเวลามันก็จะใช่ ตอนนี้เราปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก่อน ธรรมชาติอะไรไม่รู้ <laughs> หรือโอเค ให้ต่างฝ่ายเนี่ยค่ะ ต่างไปแบบไปจัดการเรื่องราวของตัวเองก่อน แล้วก็ ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถึงเวลาที่เหมาะสมเราสองคนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน หรือถ้ามันจะใช่มันจะต้องมีการกลับมา ไม่รู้ยังไงนะคะ อันนี้มี feel เหมือนรอ destiny โชคชะตานิดๆป่ะเนี่ย ถ้ามันจะใช่มันก็จะใช่ แล้วคือยังไงเอา คือคิดว่าจะไม่ทำอะไรเนี่ย มัน มันมีอารมณ์นี้เหมือนกันนะ นะคะ แต่บางคนก็คืออาจจะแค่แบบ อาจจะแค่แบบว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นๆนะคะ ก็ได้เนาะอืมแล้วแต่ว่าคนของคุณนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณอะเป็นประมาณไหน นะ เขาอยากได้ช่วงเวลาที่แบบได้มาสนุกกับคุณ ยิ้มด้วยกันหัวเราะด้วยกันเล่นอะไรด้วยกัน คุณกับเขาตอนอยู่ด้วยกันนะคะหรือเวลาคุยกันมันมีโหมดที่เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งสดใสอีกครั้งหรือเปล่าคะเอออยากจูงมือคุณแบบไปบางคนอยากจูงมือคุณแบบไป ที่ที่แบบมีสวนสนุกให้เราได้ได้เพลิดเพลินได้เล่นเครื่องเล่นด้วยกันเนี่ยนะเขาอาจจะอยากชาร์จแบตแบบชาร์จพลังงานความ ความเยาว์วัยอ่ะกับคุณน่ะอีกครั้งด้วยนะคะ เขาอาจจะบอกอะไร Have you ever dreamed of me? เธอเคยคิดถึงฉันไหม เธอเคยฝันถึงฉันบ้างหรือเปล่า หรือเธอหลับสนิทไม่เคยฝันถึงกันและกันเลย <laughs> ไม่แน่นะคะบางทีเขาอาจจะ เก็บเอาคุณไปฝันก็ได้ <laughs> ในขณะที่คุณอาจจะหลับสนิทหลับปุ๋ยเลยหรือเปล่า <laughs> นะคะ